ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Yamaha ครับ aerox 155 ครับตัวนี้เป็น aerox ตัวเก่านะครับก็วันนี้ติดตั้ง2รายการก็คือจะมีครับชุดสัญญาณกันขโมยตรงรุ่นนะครับ ก็คือจะไม่ตัดต่อสายไฟใดๆที่รถทั้งสิ้นนะครับจะเป็นปลั๊ก ชุดปลั๊กเสียบตรงรุ่นเลยครับสามารถ กดใช้งานได้เลยนะครับก็แล้วรายการที่2ที่ลูกค้าขอทำเพิ่มเติมขึ้นมาครับคือสวิตช์ไฟผ่าหมากตรงนี้ครับ ก็คือตรงรุ่นเหมือนกันนะครับก็คือเสียบปลั๊กที่รถครับรูตรงนี้ก็ไม่ต้องเจาะครับก็คือมีรูอยู่ที่รถอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับพอสวิตช์มาใส่ก็ใช้งานได้เลยนะครับก็การใช้งานง่ายๆครับก็คือเปิดสวิตช์กุญแจมาก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะครับกดลงไปครับจะเป็นปุ่มค้างนะครับ ก็เป็นผ่าหมากเลยนะครับ ครับดูแสงหน้ารถครับนี่ครับไฟผ่าหมากครับ ติดพร้อมกัน4ดวงหน้าหลังเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันการใช้งานสัญญาณกันขโมยกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ ก็นะครับเริ่มจากการกดปุ่มด้านบนครับ ปุ่มล็อกนี้ครับกดทีเดียวครับ อันนี้คือล็อกแบบโหมดมีเสียงครับโหมดมีเสียงคือทุกคนมาโดนรถเราขยับรถเราเลื่อนรถเราเขาจะมีเสียงร้องเตือนก่อนนะครับครั้งแรกนะครับ จะเป็นเสียงเตือนพร้อมแสงไฟเลี้ยวสั้นๆครับถ้าไม่หยุดโดนอีกต่อเนื่องกันทีนี้จะร้องยาวๆเลยนะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆรถครับเราสามารถกดล็อกซ้ำที่เดิมได้ครับตำแหน่งเดิมตรงนี้ครับเพื่อให้เสียงเงียบไปครับกรณีที่เราไม่อยากให้มันร้องนานๆครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลยเราไม่ยินไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นนะครับเดี๋ยวเสียงก็จะเงียบเองครับประมาณ30วินาทีครับถ้าร้องยาวๆแบบนี้นะครับ โอเคครับต่อไปครับล็อกแบบโหมดปิดเสียงครับล็อกแบบโหมดเงียบครับกด2ทีครับช้าๆครับ ครั้งที่2ที่เรากดจะไม่มีเสียงแล้วครับอันนี้คือเข้าสู่โหมดเงียบนะครับ โหมดเงียบคือถ้าคนมาโดนรถเราจะไม่มีเสียงร้องเตือนครับ คนมาขยับรถเราเลื่อนรถเราจะไม่มีเสียงร้องเตือนเขาจะเป็นแค่สัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบครับแสดงให้เห็นว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับเหมาะกับการจอดในสำนักงานโรงพยาบาลครับหรือว่าสถานที่ราชการเช่นนี้นะครับ โอเคครับต่อไปนะครับ จะเป็นการครับสาธิตครับการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับเดี๋ยวผมเอากุญแจรถออกครับ ให้ดูว่าไม่ต้องใช้กุญแจรถก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เดี๋ยวกุญแจวางไว้นี่นะครับ ครับกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ครับ2ทีครับช้าๆครับผม นี่คือเครื่องติดแล้วนะครับก็คือสามารถขับขี่ได้เลยครับตามปกตินะครับ ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับกุญแจไม่ได้เสียบนะกุญแจวางไว้นี่นะครับ โอเคครับดับเครื่องครับกดตรงกลางครับยกเลิกตรงนี้ครับดับเครื่องครับ ครับอีกกรณีหนึ่งครับเราสามารถใช้กุญแจสตาร์ทที่รถตามปกตินะครับแต่เราสามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทนะครับ สตาร์ทรถครับเราจะสั่งดับเครื่องครับกดตรงกลางนี้ครับดับเครื่องครับ เครื่องก็จะดับไปนะครับ โอเคครับต่อไปจะเป็นการสาธิตครับหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยคือการถูกโจรกรรมนะครับเมื่อเราล็อกรถไว้ครับ จะล็อกแบบปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ได้นะครับการขโมยทำงานเหมือนกันครับถ้ามีการมาแทงทำลายเบ้านะครับ โจรครับใช้กุญแจผีหรือเหล็กแหลมเขามาแทงทำลายเบ้ารถเราเบ้ากุญแจก็จะพังนะครับ เขาจะทำการไขออนนะครับเพื่อจะขี่รถเราไปครับกรณีนี้ครับถ้าเราล็อกการขโมยไว้นะครับถ้ามีการไขออนปุ๊บรถจะร้องทันทีนะครับและจะไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับระบบจะตัดไฟรถนะครับแต่ผมสาธิตการถูกไขออนด้วยนะครับ ครับ รถร้องนะครับสตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับ สตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ จนกว่าจะมีการกดที่รีโมทแล้วเท่านั้นนะครับถ้าได้ยินรถเสียงรถร้องยาวๆแบบนี้ครับให้เรากด ล็อกไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งกดยกเลิกให้เขา นะครับเพราะเราไม่รู้ใครอยู่ที่รถเรานะครับให้เราเห็นตัวรถก่อนว่าไม่มีผู้อื่นอยู่ครับเราถึงจะมากดยกเลิกคลายล็อกได้ครับ ถ้ากรณีนี้ครับจะเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเราลืมล็อกกันขโมยนะครับ ถ้าเราลืมล็อกกันขโมยกันขโมยจะไม่ทำงานนะครับ การขโมยจะไม่ทำงานนะครับก็คือกรณีนี้ถ้าถูกโจรกรรมไขออนมาปุ๊บ รถจะไม่ร้องใดๆทั้งสิ้นครับและโจรจะสามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับกรณี ที่เราไม่ได้ล็อกกันขโมยไว้ครับหรือว่าเราลืมนะครับแต่กรณีนี้ครับถ้ารถถูกไขถูกสตาร์ทหรือว่าถูกขับขี่โดยผู้อื่นนะครับ ถ้าเราเห็นนะครับกรณีนี้เราสามารถกด ล็อกที่รีโมทเราได้เลยครับทันทีเลยครับปุ่มด้านบนปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับกด ทีเดียวครับรถจะร้องสักพักแล้วรถก็จะดับไปครับกดครับ รถดับแล้วนะครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ กรณีนี้ครับจนกว่าเราจะเข้าชาร์จที่ตัวรถครับรถถึงจะกด ยกเลิกเท่านั้นครับรถถึงจะหยุดร้องนะครับ รถหยุดร้องแล้วก็สามารถกลับมาใช้งานระบบไฟที่ตัวรถได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ นะครับ ก็เรียบร้อยครับการใช้งานมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ YAMAHA Aerox ตัวเก่าครับตัวใหม่ 2021 ก็ทำได้เหมือนกันนะครับในชุดรีโมทให้2ตัวนะครับหน้าตาเหมือนกันทั้ง2ตัวเลยครับเอามาใช้งานแค่1อันครับอีกอันหนึ่งก็เก็บไว้สำรองที่บ้านนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ